ไม่รู้เป็นอะไร เวลาทำปกแบบเนี้ย <laughs> ท่านผู้ชมนี่ชอบมา dislike กันเหลือเกินนะแต่มันคือความจริงนะ เราใช้ทั้งหมด 8,000 CP นะนี่ เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eufufuai TV นะครับผม ช่องที่อาจจะเกรียนอาจจะฮาอาจจะกระโปกนะฮะผม เอาล่ะสุดยอดปืน SMG Crowbro 0G นะ โอ้โห กลับมาอีกแล้วนะฮะ <laughs> อ่ะถ้ามีแล้วมันก็จะบอกว่ามีแล้วนะ ถ้าได้สุ่มได้ไอเทมนั้นมันก็เราจะได้คืนนะผมเป็น 504 นะครับผมนะตามนี้ โอเค เรามาดูในส่วนของท่าทางนะครับ ท่าทางก็ฉันจะพาเธอลอยแล้วก็ skin ฮอนะครับผมซึ่ง ผมไม่ได้เห็นนานแล้วนะสำหรับกระดานและกิดอที่มี skin ฮอเนี่ยนะ ก็อยากได้ อ่ะไอเทมก็ ไม่มีอะไรแปลกหูแปลกตาเพิ่มใหม่เพราะว่ามันเป็นกระดานที่มาอีกครั้งหนึ่งนะ ก็มันไม่มีอะไรใหม่ไง แค่นั้น เหมือนกระดานนี้คราวที่แล้วตัวละครจะเป็นของนิกโตใช่ไหมใช่นิกโตที่ร่าง original จำได้ แวบๆเคยสุ่มมาอยู่แล้วได้ร่มชูชีพมันร่มชูชีพนี่สวยทุกวันนี้ยังใช้อยู่อ่ะ อัตราการได้นะครับกี่เปอร์เซ็นต์ก็ดูกันไปนะครับผมโอเคมาเริ่มกันเลยที่ 20 CP นะครับผมตาแรกเราจะได้อะไร ไม่รอช้าฮะโอ้โหท่าทางมาก่อนเลยท่าทางบอกเลยว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ ไม่ค่อยผมส่วนตัวผมมันไปอวดใครไม่ค่อยได้ไงอยู่ดีๆก็จะแบบยิงได้แล้วก็มาลอย อ่ะ30อ่ะตามเลยครับเราไม่ค่อยตื่นเต้นกันเท่าไหร่นะกระดานนี้ <laughs> เพราะว่าแล้วก็สุ่มๆไปอย่างนั้นแหละพอดีว่าเศษ CP มันเหลือนะไม่รู้จะไปทำอะไร <laughs> เอาได้ skin ฮอแล้วโอเคตามที่เราปรารถนาที่อยากจะได้เลยนะ ตอนนี้เราอยากได้ อะไรนี่ เห็นไหมครับ เราได้ซ้ำมาแล้วจริงๆปืนตัวนี้เนี่ยไม่ต้องใส่ scope มันก็ มีขึ้นในแล้วนะฮะ ไม่ได้สาธิตให้ดูนะ โอเคครับเราจะลักไก่ข้ามไปหาน้องนาโอมิเลยแล้วกันนะกับกิจกรรมใหม่นะครับเขากลับมาอีกแล้ว <laughs> โอเคในหน้ากิจกรรมเนี่ยเขาจะให้เลือกเพิ่มอีก2ไอเทมกับบวกกับน้องนาโอมินะครับ ตารางช่องก็เป็นแบบนี้เลยเราจะเลือกเปิดช่องไปทีละช่องทีละช่องจนเจอน้องนาโอมินะครับ ผมก็จะไล่ไปนะครับผมช่องแรก5 CP มั่งไล่ไป2ช่อง3ช่องอ่ะ ตอนนี้4ช่องกินไปทั้งหมด36 CP โอ้โหไม่ได้เลยขอรางวัลนี่ไปรับที่กล่องจดหมายนะครับพอเปิดแล้วนะ ผมลองไล่ไปตรงนี้ก่อนนะ ทั้งหมดเป็น 290 CP นะครับใช้ไม่เยอะครับใช้เล่นง่ายได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้น้องนาโอมิแล้วนะฮะได้แบบง่ายดายนะฮะผมบอกเลยกิจกรรมนี้ได้แบบง่ายๆและไม่ได้กิน CP อะไรมันเยอะยากมากมายเลยนะลองไปเล่นดูบอกเลยสนุกน้องนาโอมิเนี่ยเขากลับมาเพราะว่ากระแสเขาเลยกระแสเขาแบบตอบรับดีมากเพราะน้องก็น่ารักช่วงก่อนเข้ามาเป็นกล่องนี่แม่งล่อไปตั้งเยอะนี่คนก็แบบ บางคนเขาไม่มีทุนไงแต่ตอนมีทุนตอนนี้เขาก็เอามาเล่นกระดานตรงนี้กันนะโอเคครับผมฝากไว้ด้วย แล้วก็กลับมาหน้ากระดานเราเหมือนเดิมนะละ560เราจะได้อะไร ได้สไนได้ชาม เอาหมายทำไมไม่ค่อยปลื้มเลยนะ <laughs> มาครับ800กว่าละขอสไนแล้วกันนะโอ้ได้ลูกโม่ โอ้ยเซ็ง มาดูในกิจกรรม <laughs> ของอะไรโรซี่โรเซ่อะไรไม่รู้อ่ะผมสะกดชื่อไม่ถูกเดี๋ยวก็มี FC มาเม้นละโอ้ยครับกิจกรรมนี่ กติกาก็มีไม่ยากนะครับผมจะอธิบายเป็นรอบที่3แล้วนะฮะ ซึ่งสุ่มยังไงก็ได้ให้ได้อีตัวเนี่ยนะอีตัวกรอบสีสีเนี่ย1ชิ้นนะครับผมถ้าครบ15ชิ้นก็จะได้ตัวละครไปเลยถ้าได้5ชิ้นก็จะได้ skin ปืน ก็จะ10ชิ้นก็ได้ skin ปืนมาเดิมหมุนไปยังไงก็ได้นะให้สะสมอีตัวน่ะอีตัวกรอบสี่เหลี่ยมนั่นน่ะแต่ละช่องก็จะมีของรางวัลแตกต่างกันไปนะครับนะ ผมแล้วก็จะได้ฟรีด้วยได้สุ่มฟรี1ครั้งนะครับผมแล้วถึงจะไม่ได้ ของรางวัลเป็น อีชิปนู่นนะ แล้วก็สปรินต์ไปเรื่อยๆได้แล้วครับผมโอ้บอกเลยว่ากว่าจะได้ตัวนี้หมดไปเยอะมากผม สปรินต์ให้ได้จนกว่า item ชิ้นนะชิ้นนู่นเรียกมันเรียกอะไรไม่รู้จนครบ15ชิ้นนะถึงจะได้ตัวละครนะครับผม แล้วก็วน <laughs> มาที่กระดาษ lucky draw เหมือนเดิมเรานะครับผมโอ้โหเราได้แล้วนะน้องเป็นน้องสไน อ่านว่า อะไรนะเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งขอจูนแป๊บหนึ่ง น้องอาร์ติกนะครับ.50นะบอกเลยว่ากับสไนกระบอกนี้ผมไม่ค่อยมี skin สวยๆนะแต่ถ้าได้อันนี้มาเสริมหน่อยมันก็จะดีนะ โอเคครับ 2,400 CP นี่ได้ตัวละครชัวร์ 100% นะครับผมเพราะว่าเราไม่เคยได้ปืน legend ที่มันแบบครั้ง2ครั้งหรือ 4-5 ครั้งได้เลยนะครับผม โอเคฮะเราไปนับของรางวัลที่กล่องของขวัญเราดีกว่าโอ้โหมีนับเป็นร้อยชิ้นฮะน้องนาโอมิเรามาแล้วนะครับหมดน้องนาโอมิหมดไปประมาณ200กว่า CP นะครับไม่300กว่า CP แล้วน้องอะไรช่วยเม้นมาบอกผมด้วยนะโลซี่ผมอ่านว่าโลซี่นะ ได้แล้วได้ของรางวัลอุ้ยเยอะแยะมากกูขอข้ามไปหน่อยได้ไหมเพราะมันเยอะมากเลยกว่าจะมานับนี่โอเคครับ เราก็ข้ามไปแล้ว เรามาดูไล่เลี่ยของรางวัลเราดีกว่านะโหล่อไปตั้ง 8,000 กว่า CP เนี่ย อันนี้ผมขอนะครับผม ตอนนี้ผมตอนคลิปนี้ที่ผมสุ่มนะ ผมใช้แค่ 8,000 CP ไม่รวมตอนก่อนหน้านะครับ ไม่รวมนะ ฟังไว้ด้วยก่อน dislike ผมเนี่ย ฟังผมด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเห็นแค่ปกกูก็จะกดแม่งละ ของรางวัลแล้วก็มี skin ฮอนะ คราวที่แล้วมันมาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่สวยดีนะ ชอบอยู่เพราะมันผมไม่เคยเห็น skin แบบนี้ใน map เลยเล่นมานะ แล้วก็มาใส่ skin ของอาร์ติกนะครับผมเรามาไล่เรียงตัวละครกันดีกว่านะครับ อ๋อไล่เรียงกันเป็นรอบที่3แล้วนะครับ น้องโรซี่น้องนาโอมิแล้วก็น้องแบตเตอรี่นะฮะผมจะเรียกแบบนี้เรียกแบตเตอรี่นะ ใครจะทำไม อ่ะโอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนี่สุ่มไปหมดแล้วเห็นกันหมดแล้วนะขั้นตอนการทำงานการอธิบาย อาจจะไม่ได้ acting อะไรมากนะอาจจะไม่มี energy อะไรมากนะแต่ก็ทำมาจากใจนะโอเคครับ ขอตัด part แบบง่ายๆกันแล้วกันนะเจอกัน EP หน้าแล้วกันนะบอกเลยว่า เราจัดเต็มไว้แล้วนะเพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้มาเอามาโวยวายหรือดราม่ากันแน่นอนนะ <laughs> แอบทำคลิปไปแล้วไม่ต้องห่วง วันสองวันนี่แหละจะได้ลง ขอใช้เวลาหน่อยนะ <laughs> โอเคครับผมวันนี้ผมโบ Eufufuai TV นะครับผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมถ้ามีเนื้อหาหรือว่าคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมในตัวผมก็กราบขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะเจอกัน EP หน้านะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ